D-Generation X.
สวัสดีครับ อยู่กับรายการ J The Ninja Cast Gaming อยู่กับผมเจนะครับ <coughs> วันนี้เราก็มาต่อกับ WWE SUPERCARD part ที่ 3 นะครับ นี่คือ The People Champ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่ง Damien Mizdow ครับ แล้วก็เล่นได้ครับ Pay for the Superstar นี่ ผมไปอัปเกรดมาเยอะ สู้ได้ไหม มาเอาเวทบาเลตก่อนแล้วกัน มา คริสต์มาสใครเยอะ อ้าวเอาสตาร์ดัสไปดิครับ ผมไปอะไรอย่างหนึ่ง เจอสตาร์ดัสแล้วหน่อย speed ใครเยอะ speed ใครเยอะ speed คริสต์มาสเอาไป ชนะอยู่แล้ว ต้องเพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม อีว่าคริสต์มาสไป ซัมเมอร์เลย เอ้ย วันนี้ผมต่อให้เป็น6แมตช์ไปเลย แน่ นี่ไปชนะให้แดเมียนนะครับ งานเลือก ไม่เป็นไร โอ้ยอีกแล้ว มา ที่ นี่ครับ Fusion Chamber นะครับ ผมต้องสร้าง rare fusion ก่อนเพื่อ ฟิวชั่นและผมได้ super rare fusion มาแล้วนะครับ มันผสมอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ ได้เกิดมาเป็น Stardust นี่แหละ train ชอนไมเคิลผมไม่มีวัน train ให้แน่ๆ นี่ common เอ้ย common เราต้องใช้ในการไปไอ้นี่ ต้องเอา common แล้วกัน uncommon มา uncommon อันนี้ได้เยอะมาก เอ้ยลอดแวนแดม2ตัว เดี๋ยวลอดแวนแดมเดี๋ยวเราต้องเอาไปตัวหนึ่งก่อน นี่ ตัวซ้ำนะครับ ตัวซ้ำขายมันให้หมด เอานี่ด้วยเราไม่ใช้ เพิ่มมา เพิ่มมา69นะฮะ swap เดี๋ยวจะมีตัวอะไรบ้าง common โบเบเลย โอ้ช่างเถอะ ไปเล่นกันดีกว่ามา Choose an opponent ไปเลย เดี๋ยวผมจะสร้าง super rare อีกรอบหนึ่งฮะ อ่าฮะ tag team ใช่ไหม ต้องส่งบล็อกไป ยาว เพิ่มกันครับ สตาร์ดัสเราชนะอยู่แล้วเว้ย speed จากคริสต์มาสครับ speed จากคริสต์มาสต้องเพิ่มให้รอดแวนแดมไป โอ้มันชนะอยู่แล้ว โอ้ว่าแล้ว นาตาเลียนาตาเลียแล้วไง ฮะนาตาเลียแล้วไงนาตาเลีย รี มาเลือกใบนี้แหละ ได้เลย โอ้มันเป็นความเป็นการดีมากโอ้ย ตัวกากาครับ มา แผ่นที่สองอะ เอา ชอนไมเคิลส์กลายเป็นบล็อกเลสเนอร์ไปแล้ว เฮ้จะปีทับเน็ตกับคริสมา ทับเน็ตกับคริสมานี่แหละ มันส่งมาเหมือนกันเลยว่ะ speed กับ power ใช่ไหมนี่เปิดเพิ่มเซลล์ไป เฮ้ยไม่น่าเพิ่มเลยว่ะ คริสมาแพ้แล้วโอ้โหเจออีกแล้ว ไม่เป็นไรครับแม้เราจะแพ้เราก็ ชนะอยู่ดี มาดูการ์ดที่เต้นหมดครับนอนนอนเต้นกันข้างบน ได้แล้วขอได้โอ้อุ้ยอุ้ยได้แชร์แร โอ้โห ต้องรอ network ครับเน็ตมันไม่ดีมันเป็นอย่างนี้แหละ อู้ซานติโนมาเรรา ที่สองอะ ยกซูน่าที่เราได้กัน มา ดีว่ะเอาไป โอ้โห นี่มันเยอะกว่าว่ะมันชนะว่ะ ทับเน็ตใช่ไหมทับเน็ตทับเน็ตใครเยอะทับเน็ตนี่เยอะไป อ๋อสตาร์ดัสกูเยอะกว่าโว้ยนี่ speed ใครเยอะ speed ใครเยอะนี่ speed เอาแอด9ไปเซตโรลิงเร็วๆเซตโรลินเซตโรลินอ้าวเท่ากัน ทับเน็ตใช่ป่ะเอาไป โอ้ตายแล้วซีซาโร่กับซีซาโร่อะไรวะเนี่ยอย่าแพ้อย่าแพ้อย่านา แพ้เลย โอ้ยเสียดายว่ะมาตรงกลาง โอ้ยอัลเบโตเดริโอ ไป มาเลยมาเลย แทนิม แต่ชอนไมเคิล ทำเน็ตกับคริสต์มาสเอาไปให้ เจอสตาร์ดัสกูเราหน่อย อะไร สตาร์ดัสเว้ยสตาร์ดัสเว้ย speed กับ charisma ใช่ไหม speed กับ charisma ต้องเพิ่มให้ นี่รอดแวนแดม โอ้เพิ่มเว้ยมา เอ้ย tag team ใช่ไหมเอาไป อุ้ยชิบหาย อุ้ยมันตีกันเย็ดโดแพ้แล้ววะ นั่นไง ที่ประเด็นมันเก่ง โอ้ยแพ้สองรอบแล้ววะ เยอะได้แลเยอะว่ะ โอ้ย ได้เดวิดโอฮังกาครับ อ่ะเดียน แอบโอสอ่านไม่ออกอ่ะเมื่อกี้ เดียนแอร์แอมออสโอ้ช่างมันเถอะ ตั้งเป็นโรมันเรียนเนี่ยนะมาไปแล้วเพจเราต้องชนะเว้ย นี่หันมาก็ตายครับไป สองทีมนี้สู้ได้อยู่แล้ว โอ้ยมันเพิ่มดูมันเพิ่ม แน่ เย้ โอ้แพ้แล้วว่ะโอ้แพ้ว่ะ อะไรวะโรมันเลนเอ้ย มาดูกันต่อ อุ้ยโกดัสเอามาทำไม โอ้ยโอ้ยอีกแล้ว เดี๋ยวนี้ได้แต่แรเยอะว่ะ มาแมตช์สุดท้ายครับ ถ้าผมนำผิดก็ขออภัยด้วยจำไม่ได้ น่าจะ5แล้วนะ5ครับในกเหมือนเดิมกลุ่มนี้เหมือนเดิม เย็ด เย็ดมันเพิ่มเหมือนกันว่ะ power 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 มันเท่ากันว่ะ อ้าวคู่อลีกันพอดีเลย ใช่ โอ้ไทสันคิดอย่าเล่นโอ้ไทสันคิดอย่าเล่นขอร้องไม่นะไทสันคิดชนะแต่ไม่เราชนะอยู่แล้ว มาสุ่มมันอีก ต้องใบนี้แน่ๆใบเนี้ยต้องได้ เน็ต อุ้ยไทสันคิด uncommon นะครับ โอ้ยลุคฮาร์เปอร์เป็น common โอเค แค่นี้พอแล้วมั้ง Fusion Chamber โอเครอ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอฝาก WWE SuperCard ไว้เท่านี้ก่อนด้วยนะครับโอเค ชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อ จะได้ติดตาม ตอนต่อไปนะครับดูซิว่าตอนต่อไปผมจะชนะกี่ครั้งแพ้กี่ครั้งครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ